พ่อเบน เจ้าเฮ็ดอีหยังอยู่นี่
เอ้า ข้อยก็ตัดต่อคลิปนั่นตั่วจะว่าข้อยเฮ็ดอิหยังซั่นน่ะบ่มึนตาซะบ่
โอ้ มึงมาเว้ากวนกูแท้ ไปหาตากผ้าให้มันแล้วซะก่อนเป็นหยังจั่งมาเฮ็ด เฮ็ดธุระเจ้าของให้มันแล้วเป็นหยัง มึงอย่าให้กูสูนเด้อมื้อนี้
อีผู้ฮ้ายหลวงเอ้ยจะแม่นมึงสั่งคักสั่งแน่เนาะสั่งกูจะแม่นมึงปานมาแม่กูเนาะจะแม่นมึงเป็นใหญ่คักเนาะจะแม่นมึงใหญ่คักเนาะ
คันกูบ่ใหญ่กว่ามึง มึงสิเอาเข้าได้จั่งใด
นั่นแล้ว กูสิเอาเข้าได้จั่งใดวะติ
เออ
เฮ้อปอบทางมึงเอ้ยพ่อบ่อยากใช้กูใหญ่กว่าส่ำนี้ก็มาอ้างเนาะ สิไปตากเดี๋ยวนี้ล่ะ อีผู้ใหญ่